กายป่วยตำแหน่งเสียหายก็คือเยื่อบุใน จมูกเราอะเกิดความเสียหาย ในตัวมันเอง ก็คือเยื่อบุต่างๆเนี่ยมันเกิดความเสียหายของมันเองอยู่ข้างในแล้วทำให้เกิดเราได้กลิ่นผิดปกติไป ถูกต้องไหมแล้วเราจะมาแยกได้ไงว่ามันป่วยต่างที่หรือป่วยตำแหน่งเสียหาย อันที่หนึ่งเรารู้ว่าป่วยต่างที่ก็คือจุดปฐมเหตุถูกต้องไหมแล้วจมูกมันเกี่ยวข้องกับจุดปฐมเหตุที่ไหน เหตุมาจาก ตำแหน่งต่างที่ ไม่ใช่เสียหายแต่ถ้ากดแล้ว มันยังไม่หายแปลว่าเยื่อบุจมูก เสียหายทีนี้เยื่อบุจมูกเสียหายเราทำยังไง เห็นไหมก็เติมพลังร้อนเท่านั้นเอง ใช่หรือเปล่าก็เติมพลังร้อนแล้วก็รอให้ร่างกายทำงานเอง